ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนไอ หางเครื่องตัดหญ้านะครับ หรือคันเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับ ตรงนี้หักมานะครับ ลูกค้า มีของเก่ามาให้เปลี่ยนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องรู้นะครับ ว่า ความกว้างนะครับของ ท่อหรือคันหรือหางตรงนี้นะครับ เท่ากันหรือเปล่านะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ ให้เพื่อนๆวัดดูนะครับ ถ้าใครไม่มีเวอร์เนียให้ถอด ออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ตลับเมตรเราเนี่ยแหละครับ วัดนะครับ ถอดออกมาให้เห็นปากท่อนะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ก็ให้ ความกว้างความกว้างตรงนี้นะครับ ทอกันนะครับพี่น้องนะเออ อันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด จุดแปด นะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สลับกันได้นะครับผมนะ ในการถอดนะครับ เราจะไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มถอดกันที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นหกเหลี่ยมนะเพื่อนๆนะจะมีน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดอยู่สี่ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ นะครับ เทคนิคในการถอดนะครับ ถ้า เก่าๆแบบนี้นะครับ ก็จะ ถอดยากนิดนึงนะครับ เพื่อนนะก็มีการเคาะ นิดนึงนะครับ เพื่อให้น็อต ขยับตัวนะครับผมนะ แล้วก็ไขออกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนนะ พอเรา ถอด ชุดคลัตช์ออกเสร็จนะครับ ก็จะตัดภาพไปอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วนะครับ ในการทำงานนะครับ ผมจะตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมเวลาถอดนะครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ แล้วก็แยกตัวเครื่องไว้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถอดชุดนี้ออกนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็จะใช้ด้วยกันได้นะครับ เกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ ผมนะที่เคยเปลี่ยนมานะครับ ผม ใช้ด้วยกันได้เกือบทุกรุ่น ตรงนี้ก็ไขออกเหมือนเดิมนะครับ ด้วยหกเหลี่ยมนะครับ ประแจตัวเดิมตัวเก่าครับผม ตัวเดิมตัวเก่าเท่านี้แหละครับหกเหลี่ยมนะนะครับ พี่น้องครับ หมุนออกเลยครับ ก็จะ พยายามให้เพื่อนๆนะครับ เข้าใจนะครับ เวลาไขนะครับดูนะครับนี่ครับไขออกมาทางนี้เลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ กล้องหน้านะครับ ผมใช้กล้องหลังนะครับ ในการทำงานก็จะ ภาพจะไม่กลับนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับก็คือไขออกนั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้อรรถรสในการชมนะครับ อ่าเราก็จะไม่ตัดนะครับเห็นไหมครับปงข้อล่อลงแล้วนะครับผมนะอ่า จากนั้น เหลืออีก แค่สองจุดนะครับที่เราจะถอดนะ ตรงนี้ประกอบกับคืนเข้าไปนะครับ ดูรูรูน็อตนะครับถ้าได้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าไม่ได้จำเป็นก็ต้องไปถอดชุดเดิมนะครับมาใส่นะอันนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยทั้งแกนทั้งอะไรนะครับอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับ คลิป แยกชิ้นส่วนนะครับ หรือใครจะเปลี่ยนเฉพาะ ตัวหางนะครับตัวท่อนะครับ ข้างในก็จะมีแกนอีกนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรมั่งประกอบยังไงถอดยังไงนะครับ สำหรับชุดชามคลัตช์นะครับ ตรงนี้นะจะอยู่ข้างในนี้นะครับที่เราไขเข้าไปนั่นเองนะครับผมนะ คลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปเปลี่ยนหางสลับหางกันนะครับเนื่องจากหางเก่ามันหักไปนะครับผมนะ อ่าอันนี้แน่นนะครับเรียบร้อยเหลือเหลืออะไรครับเพื่อนครับ เหลือ อ่าแค่มือจับนะครับเหลือมือจับนะครับหนึ่งซินนะครับเนี่ยครับขยับเข้ามาใกล้ๆกล้องนะครับ อ่า ก็หกเหลี่ยมคือเก่านั่นแหละครับผมนะอ่าเนี่ย ก็เราขันหกเหลี่ยมข้างล่างออกนะครับแบบนี้นะครับ ไขออกแล้วก็ ยกมาใส่ หางใหม่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากรู้นะครับหรืออยากเปลี่ยนอะไรเองนะครับทักเข้ามาได้นะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับว่าถอดยังไง สามารถทุกจุดเลยครับอันนี้มี เศษดินนะครับเข้าไปนะครับเพื่อนๆต้องแค่ออกก่อนนะครับ แค่ออกก่อนนะ ถ้าเรา นำหกเหลี่ยมนะครับเข้าไป ไม่ไม่ลึกพอนะครับ มันจะรูดได้นะครับนี่ครับแคะดินออกก่อนนะครับผมนะ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเอาพ่อจูๆมันก็จิเปิ้นเลือนได้พี่น้องครับ มันจิเปิ้นนะครับ หัวน็อตเราก็จะเสียนะครับ ดังนั้นเราต้องแคะดินออกนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยเอาเข้าให้ลึกๆให้จำๆนะครับแล้วก็หมุนนะครับแปะนั่นนะครับ คลิปเราก็ ใกล้จะจบเวลาแล้วนะครับผมนะก็จะเสร็จงานพอดีเห็นไหมอันนี้ก็โยกออกไปอันนี้ก็เอาเข้ามานะครับ ก็ใส่ให้อยู่ที่ระยะเดิมนะครับของคันเดิมนะ ประมาณประเมินเอาเองนะครับเพื่อนนะ อ่าล็อกน็อตเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับจัดสายคันเร่งนิดนึงนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ส่งงานได้อีกแล้วครับพี่น้องครับอ่า อ่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับนะทั้ง เอฟ ซี ใหม่เก่านะครับ อ่าก็เป็นแค่เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับอ่านำมา บอกนำมากล่าวกันนะครับสำหรับใครที่อยากทำเองนะครับ ก็จุด ไขนะครับและก็จุดประกอบต่างๆนะครับ สามารถ เพลย์ภาพกลับไปดูได้นะครับ นะครับผมนะ สามารถเพลย์ภาพกลับไปดูได้ ว่าถอดยังไงประกอบยังไงนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปเปลี่ยนหางเครื่องตัดหญ้านะครับผมนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ สหายทุกท่านนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ